กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับสิบสองคู่พ่อลูกฝีเท้าเทพในโลกลูกหนังครับลูกชายของเปาโล มัลดินี่ครับเพิ่งยิงประตูแรกในนัดประเดิมสนามให้กับมิลาน ในวงการ football มีคู่พ่อลูกไม่น้อยครับที่ประสบความสำเร็จในลีกใหญ่ของยุโรปมาดูกันที่รายแรกครับเซซาเล่ เปาโลและแดเนียล มัลดินี่ครับเซซาเล่ มัลดินี่เป็นตำนานลูกหนังของมิลานในช่วงยุค ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับรวมถึงเคยเป็นผู้จัดการทีมของปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ปาม่า และทีมชาติอิตาลีด้วยครับส่วนเปาโล มาดินี่ทายาทรุ่นที่สองนะครับก็เป็นอดีต top one club man ของมิลานผู้พาต้นสังกัดคว้าแชมป์เซเรียอาเจ็ดสมัยและแชมเปี้ยนลีกห้าสมัยครับ และต่อมาด้วยลูกของมัลดินี่นะครับก็คือแดเนียล มาดินี่ทายาทรุ่นล่าสุดครับวัยสิบเก้าปี เพิ่งทำประตูแรกให้กับมิลานชุดใหญ่ไปได้ในเกมพบกับเปเซียซึ่งเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงในเซเรียอานัดแรกของเขาด้วยครับมาถึงพ่อลูกคู่ที่สองครับเคราดิโอกับโจวานนี่เรนาครับเคราดิโอเรนามิดฟิลด์ชาวอเมริกันผู้ที่เคยพาแรนเจอร์คว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข่งกับซันเดอร์แลนด์และแมนซิตี้ ส่วนจิโอนี่เรนาครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ และทำสถิติเป็นนักเตะอเมริกันอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในบุนเดสลีกาด้วยวัย สิบเจ็ด ปี หกสิบหก วันครับคู่ที่สามครับอัฟอิงเก้กับเออร์ริงฮาแลนด์ครับ อัฟอิงเก้ฮาแลนด์ครับอดีตมิดฟิลด์ตัวรับชาวนอร์เวย์ผู้ฝากผลงานไว้กับ Nottingham Forest Leeds United และถูกพูดถึงเป็นวงกว้างกับจังหวะปะทะกับรอยคีนสมัยเล่นให้กับแมนซิตี้ครับเออร์ริงฮาแลนด์ wonderkid แห่งวงการลูกหนังยุคใหม่ครับที่ยิงกระจายตั้งแต่อายุยังไม่ขึ้นเลขสองเลยครับให้กับซันบวกจนทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปจ้องตาเป็นมันครับและสุดท้ายก็กลายเป็นดอร์ทมุนด์ที่คว้าตัวไปครองซึ่งเจ้าตัวยังการันตีประตูสม่ำเสมอครับและสุดท้ายครับก็ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ในที่สุดครับ ตอนคู่ที่สี่ครับเอเนริโกกับเฟเดริโกเคียซ่าครับเอริโกเคียซ่าเป็นนักเตะชีพจรลงเท้าที่ผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมทั่วอิตาลีครับทั้งซามโดเรีย ปาม่า ฟิออเรนติน่า ลาซิโอ และเซียนานะครับเฟเดริโกเคียซ่าฉายแววเด่นเกินอายุอยู่กับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับ จนยูเวนตุสต้องดึงตัวมาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดและเพิ่งจะเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญที่พาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยครับต่อมาครับกับจอร์จกับทิโมธีเวอาครับจอร์จเวอาประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะจอมล่าตะข่ายของโมนาโคครับเปเชและมิลานมีรางวัลการันตีด้วยบัลลงดอร์หนึ่งสมัยครับก่อนที่ปัจจุบันครับเขาจะรับหน้าที่สำคัญโดยการเป็นประธานาธิบดีไลบีเรียครับมาถึงทิโมธีเวอานะครับเป็นเด็กปั้นของปารีสแซงต์แชร์แมงและย้ายมาช่วยริวคว้าแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาลล่าสุด ซึ่งปัจจุบันครับด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีทำให้เขาตกเป็นข่าวลือกับทีมยักษ์ใหญ่บ้างแล้วครับ ต่อมาก็คือลิดิยงกับมาคัสตูรามครับลิดิยงตูรามคือนักเตะที่ลงสนามให้กับฝรั่งเศสมากที่สุดตลอดกาลด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัดครับ และผ่านการค้าแข่งกับทีมดังทั้งนั้นเลยครับทั้งโมนาโก ปาม่า ยูเวนตุส และบาร์เซโลนานะครับส่วนรุ่นลูกครับมาคัสตูรามก็ไม่ได้เล่นเป็นกองหลังเหมือนพ่อนะครับแต่เขาเลือกจะลากเลื้อยทางฝั่งซ้ายและกองหน้า โดยตอนนี้ครับเจ้าตัวเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับกันบลักและติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงคู่ที่เจ็ดบ้างครับแพทริกกับจัสตินไคเวิร์ดนะครับแพทริกไคเวิร์ดคืออดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผู้สร้างความยิ่งใหญ่ และถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำเลยครับให้กับอาแยกอัมสเตอร์ดัมและบาร์เซโลนานะครับส่วนทางจัสตินไคเวิร์ดครับก็มาสร้างชื่อกับอาแยกเหมือนพ่อเลยครับจนตกเป็นเป้าหมายในหลายทีมยุโรป ซึ่งเจ้าตัวก็เลือกย้ายไปอยู่โรม่าครับและกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบยืมตัวกับนีสในปัจจุบันครับคู่ที่แปดนะครับจอร์จี้กับยานิสฮาจี้ครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักจอร์จี้ฮาจี้ครับ เขาคือนักเตะที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดเท่าตั้งแต่ที่โรมาเนียเคยมีมาครับ เขาผ่านการค้าแข่งกับสองยักษ์ใหญ่ในสเปนทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางยานิสฮาจี้ก็ฉายแววเก่งเหมือนคุณพ่อเลยครับ และเป็นลูกทีมคนสำคัญของเจอราร์ดที่พาแดนเจอร์คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายเมื่อฤดูกาลก่อนด้วยครับคู่ที่เก้าครับดิเอโก้กับโจวานนี่ซิเมโอเน่ ดิเอโก้ซิเมโอเน่เป็นอดีตกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินผู้เคยค้าแข่งกับทีมดังอย่างเซบีย่าแอตเลติโกมาดริดอินเตอร์มิลานและลาซิโอนะครับ แต่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะกุนซือที่พาทัพตราหมีขึ้นมาเบียดแย่งแชมป์ลาลิก้ากับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาครับ โจวานนี่ซิเมโอเน่โดดเด่นตั้งแต่สมัยเป็นกองหน้าดาวรุ่งของริเวอร์เพลทครับก่อนจะย้ายมาล่าตะข่ายในเซเรียอากับเจนัวครับฟิออเรนติน่ากายารีและปัจจุบันครับด้วยสัญญายืมตัวกับเวโรนาครับ คู่ที่สิบครับมาซินโยกับติอาโกราฟินยาคันทราครับมาซินโยสร้างชื่อมากับบาเรนเซียและเซลตาบิโกครับ โดยเขามีเกียรติประวัติก็คือคว้าแชมป์โคปาอเมริกาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และ football โลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ กับทีมชาติบราซิลครับทางด้านเตียโก้ครับก็ผ่านการปลุกปั้นจากมาเลเซียก่อนจะทะลุขึ้นชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาโดยวัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นครับ หลังจากนั้นก็ไปประสบความสำเร็จอย่างสูงกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วย้ายมาคุมแดนกลางให้กับลิเวอร์พูลในปัจจุบันครับ ทางด้านราฟินญาครับ ก็เติบโตมาจากลามาเซียเหมือนผู้เป็นพี่ครับเขามีทั้งช่วงเวลาที่ดีกับอาซูกรานาสลับกับถูกปล่อยยืมตัวก่อนที่ปัจจุบันครับจะเป็นหนึ่งในขุนพลของเปเอเช มาดูคู่ที่สิบเอ็ดกันบ้างครับแดนนี่กับดารี่บินครับแดนนี่บรินเป็นตำนานกองหลังของอาแยกอัมสเตอร์ดัมและทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยปัจจุบันครับ เขาก็รับงานเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการทีมอัศวินสีส้มครับทางด้านดารี่บินนะครับก็สร้างชื่อมากับอาแยกก่อนจะย้ายไปค้าแข้งต่างแดนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สี่ปีครับ และปัจจุบันครับก็กลับมาร่วมทีมอาแจกคำรบที่สองพ่วงตำแหน่งรองกัปตันทีมครับ มาถึงคู่สุดท้ายครับปีเตอร์และแคสเปอร์ชไมเคิลครับปีเตอร์ชไมเคิลเป็นตำนานผู้รักษาประตูที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ premier league ห้าสมัย เอฟ เอ คัพ สามสมัยแชมเปี้ยนลีกและลีกคัพอย่างละหนึ่งสมัยนะครับส่วนทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลครับก็เล่นตำแหน่งเดียวคุณพ่อเลยครับโดยเขาเป็นเด็กฝึกจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้แต่ย้ายมาประสบความสำเร็จกับ leicester city นะครับโดยการพาทีมคว้าแชมป์ premier league แบบหักปากกาเซียนในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ